เพชรสิงห์ขร ช.ชินวงศ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมา ร่วม3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไอ้สอเดชพันธ์
อ๋อซ้อมสอเดชพันธ์ที่สารเชษฐ์
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่ที่นี่
ก็วันวิเศษ ก้องชัยวัฒน์
ก็คือเพื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
พวก อายุ18ครับ
เราสูงเท่าไหร่
161
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ57 56ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เดินเตะขาต่อยหมัดครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับสินไทยเคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
เคยแล้วครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ก็ศึกษามา
ได้เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
ก็ น่าจะมวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เดินถึงตัว
ก็ตามสไตล์เราเลย
ครับตาม
ล่าสุดเลยเราต่อยอยู่ไว้ที่รังสิตนี่เนาะวันนั้นต่อยกับ
ต่อยไว้ที่นี่ครับ เป็นน้องฟาร์มครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้
พลาดแพ้คะแนน
แพ้นอกครับ
วันนั้น ออกพลาดโดนน็อกเลยวันนั้นไปโดนลูกไหนอ่ะ
โดนกรรมการจับครับสู้ไม่ได้
คือสู้เขาไม่ได้ก็เลยจับอันนั้นไปแต่วันนี้เรามาใหม่อีกรอบเนาะวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ วันนั้นต่อย117
117วันนี้มาต่อย115
ครับ
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินนิดหน่อย
ประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ประมาณสักปอนด์
ก็คือเหมือนวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนึงร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็91 90 100
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
พอชนะกับค่ายเนาะ
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็คุมมาประมาณ 4-5 กิโลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
80 กว่าครั้งอ่ะ
เราคนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ขอฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้เพชรสิงห์ขรด้วยนะ
วันนี้เต็มที่พอมาแจ้งเกิดด้วยนะพอชนะกับค่ายเนาะขอให้เราโชคดีขอบคุณมากครับโอเค
ครับ
ไปดาบรันสารคามครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
3 สัปดาห์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เป็นน้องผี
อยู่ที่จังหวัด
บุรีรัมย์
อยู่ที่นู่นเลยมีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมแล้วบ้างอยู่นั่น
ก็มีน้ำไทยเพชรนครแล้วก็พี่ๆในค่าย
พวกไหนค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
17
เราสูงเท่าไหร่
173
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
56
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรสิงห์ขรไม่เคยต่อยกันเลยไฟแรกเนาะแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ไม่ ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
มวยเดิน
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์
ต่อยตามสไตล์เราแล้วเดี๋ยวค่อยแก้ไขอาวุธบนเวที
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
สารคาม
สารคามนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อย
แล้วผลเป็นไง
ชนะนอกเพชรพายงาม
อ๋อชนะน็อกมาแต่วันนี้เข้ากรุงเทพเนาะวันนี้ช่างต่อย วันนี้เราต่อยที่เวท115ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดี
มาสบายๆเลยร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ 100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
พร้อม
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ4 กิโล
เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ
ครับ100 กว่าครั้ง
เราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากเชียร์สินไทยดาบรันสารคามครับไฟต์นี้เอาชนะ มาให้แน่นอน
โอเควันนี้ขอให้น้องโชคดี